เอาละฮะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้เราอยู่เกม Minecraft แล้วนะฮะอยู่ใน Minecraft เซิร์ฟเวอร์ Minecraft แล้วนะฮะ ซึ่งเซิร์ฟนี้เนี่ยเป็นเซิร์ฟที่น่าจะเพิ่งเปิดหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามีให้เล่นแบบมันน้อยมากเลยอะ่ะ แต่ว่าก็ดีนะ เดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูว่ามันมีอะไรดีแหมมันต้องมีดีทุกเซิร์ฟเดใช่ปะล่ะไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูไอ้นี่ก่อนแล้วกัน เป็นเซิร์ฟรับรองสนุกนะตอนนี้ถ้าใช้หนึ่งแล้วก็เห็นข้อความอะลอยอากาศสถานะเซิร์ฟ สามารถเล่นได้ โอเคปะ เนี่ยเข้ามาตอนแรกก็จะเป็นแบบ เนี่ยแบบสร้างบ้านนี่ไงสร้างบ้านในสัตว์นี่หาแนวเกียร์หนึ่งแล้วกูเนี่ยอันนี้คืออะไร ซ่อมของทั้งตัว5,000เย็ดเคเดี๋ยวกูมีตังค์เท่าไหร่เนี่ย ปึ๊บ30 บาทเดี๋ยว <laughs> มีน้อยจังวะโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปเดินชมเซิร์ฟหน่อยอันนี้คืออะไรอ่ะ ขึ้นไปดูวิวกด อ๋อมีดูวงดูวิวด้วย อ๋อ และนี่ก็คือการดูวิวของเซิร์ฟนี้ โดยการกระโดดลงไปเลย ยูฮู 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 แล้วเราก็จะตาย แล้วเราก็กดเกิดใหม่ เอ๊ะทำไมเลือดเรามีน้อยจังวะ มี5หัวใจเอง นี่ quest เล็กๆอ๋อนี่ quest เล็กๆอันนี้ quest ใหญ่ๆ <laughs> ไม่ใช่ อันนี้คือเลือกอาชีพนะครับอาชีพนี้น่าจะเสียตังค์อันนี้คืออะไร อันนี้ช่างหัวมัน คลิกเพื่อไป warp ไม่ต้องการเว้ยแจกของฟรีอยู่ตรงไหนวะ อันนี้คืออะไร set zone เหรอไม่รู้จักอันนี้ไม่รู้จักอ่านว่าอะไรไม่อ่านไม่ออก นี่ warp shop ฟรีอ้าวฟรีอยู่ตรงไหนวะ อย่าบอกนะไม่มีอาหารให้กูกินเลยเดี๋ยวใจเย็นดิแม่มันต้องมีสินี่ไง free item โอเค free item อยู่ตรงนี้ครับโอ้โหเชี่ยมึงจะเดี๋ยว มึงให้กูวิ่งออกกำลังกายเลยใช่ไหมเนี่ย ฮะมึงจะทำไกเอาโล่ไงเนี่ย โอ้โหบ้าเอ้ยตรงไหนวะ ตรงนี้คืออะไร วันละครั้งนะครับคลิกรับปุ๊บปุ๊บวิ่งได้เงิน 1,000 บาท เอาไว้แลกกับหมา คืออะไรเอาไว้แลกกับหมาอ๋อนี่เหรอหมา หมาน้อย หมาคืออะไรคู่มือต่างๆเฮ้ยมีชุดใส่ด้วย แอดมินเอาให้เหรอวะไม่รู้ <laughs> ไม่รู้อันนี้ EXP นะครับชั่วโมงละเฮ้ยโหเลือดมาแต่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยว ขออัพของก่อนชืบชืบให้อัพของอัพของไว้อัพของ หมวกบวกน้อยๆก็ช่างมันไอ้เหี้ยบวกไม่ได้นะ เย็ดเคเลือดกูเลยเนี่ย เนะเลือดทำไมเยอะจังนี่คืออะไร ไม้เพิ่มอ๋ออันนี้เป็นพวกนี่เป็นพวกกูต้องการอาหารนะ อาหารเพิ่มอันนี้คืออ๋อ มึงไม่มีรูปบอกด้วยเนาะ <laughs> เดี๋ยว มึงก็ไม่มีรูปบอกให้พวกกูด้วยนะเห็นคนอ่านภาษาไทยไม่ออกหน่อยดิ <laughs> เดี๋ยวกูก็กากไปอ่านภาษาไทยไม่ออกอะ โอเคอันนี้คืออะไร พี่เวฟยศYouTube นะลองดูคืออะไรวะยศ YouTube คืออะไรวะ เออช่างเหอะ โอเคเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เรามีเลือดเท่าไหร่เนี่ย4หลอดอุ้ยเหี้ยแม่งเยอะเซิร์ด ไปหาเดินเล่นเว้ย เติร์ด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 เดี๋ยวอันนี้ protect อันนี้โพเท่าไหร่วะ เดี๋ยวไปต้องไปดูที่ shop ฮัลโหล shop ว่าไง สวัสดีเราต้องการถามว่า protect เนี่ยมันเท่าไหร่ อันนั้นเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันเท่าไหร่กัน สัก10 คูณ 10ก็ยังจะดีนะแล้วเราจะดูด้วยนะครับว่าอันนี้ warp นี่หว่า เข้าผิดเดี๋ยว เข้าผิดทางแม่ รีบรีบเกินรีบเกินอันนี้ shop โอเคปะวิ่งไปดู shop หน่อยว่าเซิร์ฟนี้นี่ต้องทำอะไรหาตังค์เซิร์ฟนี้ทำอะไรหาตังค์ you know อ๋อมันทำอะไรหาตังค์ นี่หาตังหาตัง อ๋อขายปลาเหรอ อ๋อขายปลาโอ้ยขายปลาได้เยอะว่ะ หัวซอมบี้หัวอะไรก็ได้เยอะเหมือนกัน ขายโกโก้นะฮะ ก็ อันนี้มันคือเอามาขายเหรอ อันนี้คือมันคือเอามาขายเหรอ แล้วมันมีไอ้พวกนี้ซื้อเอ๊ะ เดี๋ยวเซิร์ฟนี้ขายแร่ได้ไหมเนี่ย อันนี้ protect 20 คูณ 20เย็ดแม่เดี๋ยวมันได้เยอะจังวะ เซิร์ฟนี้เอาแร่มาขายได้ไหม น่าจะไม่ได้หรือเปล่า น่าจะไม่ได้นะครับ เราจะมาดูว่าเราจะทำฟาร์มอะไรที่มันคิดว่าน่าจะคุ้มที่สุด อันนี้มันยังไงวะเนี่ยฮะ ปุ๊บเราต้องฟาร์ม time ฟาร์ม time ฟาร์ม time มันไม่ดีต้องทำฟาร์ม เราจะทำฟาร์ม ฟาร์มที่น่าจะคุ้มที่สุด นะ น่าจะคุ้มที่สุดเลย น่าจะเป็นฟาร์ม ข้าว หรือเปล่า นะครับน่าจะเป็นฟาร์มข้าวหลายคนบอกพี่ทำไมไม่เอาฟักทองน่าจะเป็นฟาร์มข้าวเอาไว้ โดดสูงมองกลางคืนโอ้เดี๋ยวมึงโดดเดี๋ยวมึงโดดซะสูงเชียว นี่คืออะไร นี่คืออะไรวะ อ๋อช่างมันแล้วกันเก็บไว้ก่อนขอเวลาหาทำฟาร์มก่อนไอ้บ้ามันจะรีบไปไหน น่าจะเป็นทำฟาร์มข้าวกับฟาร์มฟักทองเอ้ยฟักทอง นะครับมันน่าจะโอ้ยมึงจะเอาอะไรมาให้กูเล่นเนี่ยเดี๋ยวไอ้บ้าเอ้ย น่าจะเป็นฟาร์มฟักทองนั่นแหละไปเดี๋ยวเราซื้อไอ้พวกนี้ไปปลูกแล้วกัน ตอนนี้เรามีเงินเท่าไหร่ ฟาร์มฟักทองกับฟาร์มข้าวนะครับจะได้เยอะที่สุดละเรามีเงิน 1,000 กว่าบาท เราจะต้องทำฟาร์ม อ่ะซื้ออันนี้ก็ได้6เมล็ดไม่เป็นไรน้อยช่างมัน ไปเว้ยไปเว้ย มีรอยอีกไหมเว้ย น่าจะมีแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยว นี่คืออะไร เอาซื้อนี่10 อัน เดี๋ยวนะขอแอดมินก่อนแอดมิน ขอเงินหน่อย 1,000 เฮ้ย 1,000 1,000 เอามา 1,000 พอ เอามา 1,000 พอนี่กูมาเล่นเซิร์ฟนี่กูไถเงินเขาชาวบ้านเขาไปเรื่อยอะนะพิมพ์ทับ money ดิ ปึ๊บโอเคเราคลิกขวาซื้อปึ๊บ แล้วได้หัวทองมา10 อัน แล้ว มาขายตรงนี้มันจะคุ้มไหมเนี่ย ไม่คุ้มอ่ะมันไม่คุ้มอยู่แล้วอ่ะงั้นเราก็เอาไปปลูกดีกว่า นะครับเมื่อกี้เราเสียตังค์ไป 1,000 บาท เพราะว่า 1,000 บาทมันได้10 อันใช่ปะล่ะมันเอามาขายตรงนี้ไม่คุ้มอยู่แล้วเราต้องเอาไปปลูกเพราะฉะนั้นถ้ามาเล่นเซิร์ฟนี้ไม่ต้องไปซื้อตรงนู้นนะไปซื้อตรงนี้แทน <laughs> ตรงนี้ได้เมล็ดเยอะกว่า บ้าหาสร้างบ้านครับ วาร์ปกูไอ้เหี้ยวาร์ปอยู่ไหนเนี่ย ฮัลโหลวาร์ปฮัลโหลวาร์ปจ้าวาร์ปจ้าวาร์ปจ้า ฮัลโหลวาร์ปวาร์ปเฮ้ยมันเดี๋ยวมันวาร์ปตรงนี้ได้ไม่ใช่เหรอจำได้ว่ามันจะมีป้ายอ๋อนี่คือวาร์ปมา shop เลย กูทำไมไม่พิมพ์ทับ spawn กูอยากถามตัวเองเหลือเกิน อยากจะถามตัวเองเหมือนกันทำไมกูไม่ทับ spawn ทั้งที่มันทับได้อะแต่กูไม่ทับไง ไอ้เหี้ยกูรออะไรเนี่ย โอ้โหเสียงซ้ำดังใช่ หาที่สร้างบ้านกันเว้ย ว่าไป VP บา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  นี่กระโดดเหรอ สร้างบ้าน ว่าไปสร้างบ้าน1 2 2เหรอไปเราไปสร้างบ้าน2แล้วกัน ชึบ โอเคและนี่ก็คือเขตสร้างบ้าน2สงสัยเซิร์ฟน่าจะเปิดใหม่เพราะแถวนี้ไม่มี map พังเลยเอ้ยดีเหมือนกันโอ้โห map ไม่พังแต่ว่ามึงมีธงชาติไทยเลยเหรอ กลัวกูไม่รู้หรือไงว่านี่เซิร์ฟคนไทย <laughs> เดี๋ยว กลัวกูไม่รู้ใช่ไหม กูรู้อยู่แล้วโอ้โหวิ่งมองกลางคืน เดี๋ยวเขาวิ่งหาที่สร้างบ้านก่อนแล้วกันแอดมินเขาอุตส่าห์ให้หัวฟักทองมา อะไรเนี่ยเดี๋ยวมึงให้กู อ๋อบินได้ด้วยเว้ย เฮ้ยจะ โอ้ยเชี่ย มันโดดขึ้นบล็อกสูงๆไม่ได้ครับ ต้องไปบล็อกกากากาโอเคเนี่ยมันโดดขึ้นบล็อกสูงๆไม่ได้ อะไรของมึงแล้วแมงมุมอย่ามายุ่งกับกูดิ นี่บ้านใครเนี่ย ฮัลโหล ไปที่อื่นดีกว่า โหเดี๋ยว ดูบนฟ้าดิครับ แม่งโคตรขี้โกงเลย มึงขี้โกงไปไหนเฮ้ย เดี๋ยวกูก็ แม่อย่าทำพี่แหลกสิน้องเอ้ยอย่ามายุ่งกับกูไอ้ skeleton นี่ควายนี่เฮ้ยได้อุ้ยได้ไอ้นี่มา เฮ้ย เฮ้ยเล่เฮ้ยเล่ไอ้เชี่ยแม่ง อะไรเล่าอะไรเล่าเอากระดูกพวกมึงมาเอากระดูกพวกมึงมา แหมป่าจะสอยล่วงเชีย ล่วงแบบ แม่ ไป รีบไปหาที่สร้างบ้านดีกว่าครับมันเสียเวลา บ้านเรานี่มันต้องแบบ ตามเทรนด์แฟชั่นหน่อยนิดนึง ต้องตามเทรนด์ you know ไปหาที่สร้างบ้านตรงไหนวะเนี่ย สร้างบ้านตรงข้างบนแล้วกันแม่มันต้องสร้างได้ดิ มันต้องสร้างได้ หาที่สร้างบ้านยากจังวะ จะหายากไปไหมเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวขอขุดก่อนเอาไอ้เหี้ยมันไปไม่ได้ด้วย กูอยากมีบินเหลือเกินนะฮะ เซิร์ฟนี้แจกบินไหมไม่น่าจะแจก มันงกไงไอ้เหี้ยไปด่าเขางกเขาแจกของมาตั้งเยอะแล้ว ไป อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อมีคนมาปักท็อตแถวนี้กูก็นึกว่าลาวาไอ้บ้าเอ้ย เนี่ยเฮ้ยเสียง creeper อะไรแล้ว skeleton เอ้ยทำไมเราเก็บ เอ้า ทำไมเราเก็บไอ้นี่แล้วทำไมมันมีอยู่2อันเหมือนเดิมอ่ะ อ๋อทำไมมันไปอยู่ตรงนู้นอ่ะ โอ้โห5อันเลย อ่ะแปรรูปมาให้หมด ปฏิโทโทถัง มันต้องเป็นของพี่อยู่แล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไก่เหรอไก่ ไก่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 โอ้ยมีคนสร้างหมดแล้ว สร้างบ้านตรงไหนดีเนาะ ตรงนี้ดีไหม ตรงนี้เลยปึ๊บโอเควางได้ เคลียร์พื้นที่ในการสร้างบ้านโอ้ my god เฮ้ยเดี๋ยวถ้าเราสร้างตรงนี้มันก็ไม่มีน้ำใช้ดิ สร้างตรงอื่นดีกว่า <laughs> เดี๋ยว กูหลายใจจังวะถ้าเราสร้างตรงนี้มันไม่มีน้ำใช้ครับเราต้องไปหาสร้างที่ที่ มันมีแอ่งน้ำเล็กๆน้อยๆจ้อยล่อยอยู่ดิ เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องไปเฮ้ยเรามีเหล็กอยู่นี่หว่าเรากลัวทำไมวะ เนาะสร้างเลยแล้วกัน ดูมีเหล็กโอ้ยเชี่ยมันกระตุกจังวะมัน มีเหล็กอยู่กลัวทำไมวะ เนี่ยขุดเลยเนี่ย อันนี้เก็บไว้ แล้วนี่ก็คือเขตของบ้านเรา เดี๋ยวสร้างบ้านเราให้อลังการขึ้นไป ทุบเอา ทุบกูตกใจนึกว่าโปรเทคใครไอ้บ้าไอ้ทุบไม่แตก โอ้ยโอ้ยหิวน้ำกินน้ำได้ไหม น้ำแป๊บนึงขอกินน้ำก่อน น้ำไม่เย็นไม่อร่อยเลยว่ะ ช่วงนี้มันต้องกินน้ำเย็นๆดิโอ้โหหน้าร้อน เดี๋ยวนี้ไม่ใช่หน้าร้อนอะร้อนไอ้เหี้ยเลย <laughs> หน้าร้อนไม่ใช่หน้าร้อนธรรมดาร้อนไอ้เหี้ยเลยไอ้เหี้ยแม่งโคตรร้อนเลย ร้อนกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว set home แล้วก็เอาไม้มาครับแปรรูป ปึ๊บ ตัวครับนี่ basic เลย แล้วก็ ไอ หีบ แท่งไม้ เอาแท่งไม้ไปแปลเป็นนี่ ที่พรวนดิน แล้วก็ของเก็บครับ จากนั้นเราก็ครับ ถังน้ำ2อันแล้วกัน ช่างมัน เปลืองก็ช่างมัน เปลืองก็ช่างมันเลย ช่างมันแล้วแต่มันจะเปลือง โอเคนี่คือบ้านของเรา เดี๋ยวเราค่อยมาเคลียร์พื้นที่ในการปลูกผักนะครับ ซึ่งเอาไม่ใช่มัน กูขอน้ำตรงนี้ไม่ได้เลยเลย <laughs> เดี๋ยวขอน้ำตรงนี้ไม่ได้เลยเลย แม่ติดโปรเทคด้วยไอ้ตรงนี้โอ้โหมีน้ำเยอะเลย โอเคเอาน้ำตรงนี้ก็ได้ครับง่ายๆโอเคทับโฮม ช่วงนี้ไปเซิร์ฟไหนเซิร์ฟไหนเขามีไอ้นี่เนาะระบบแบบ ยศของช่วงนี้เห็นมียศแบบเซิร์ฟแบบเป็นยศของพวกนัก cast เกมอ่ะ เยอะมากเลยไปเซิร์ฟไหนก็จะมีแบบยศ YouTube อะไรประมาณเนี้ย ใครที่เป็น YouTube ก็ได้รับยศฟรี ไม่รู้นะแต่พี่เห็นหลายเซิร์ฟแล้วแต่ว่าพี่ก็ไม่ได้ขอหรอก นะครับก็เข้าไปเล่นสนุกขำๆไม่อยากเป็นตัวเด่น ชืบโอเคเดี๋ยวกูเอานี่มาก่อนดิน วาง ให้ทั่ว ชืบ ช่วงนี้ไม่ต้องสงสัยนะอุ้ยทำไมพี่เว็บลงคลิปช้าจังเลยอ่ะผมอยากดูคลิปพี่ กูก็อยากลงเหมือนกันแหละแต่ว่า ถ้าเน็ตบ้านกูยังเป็นอย่างนี้อยู่กูก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วแหละ เดี๋ยวก็เร็วเดี๋ยวก็กากไอ้บ้าเอ้ยนี่มึงเป็นอะไรเนี่ย โอ้โหกูนี่ เสีย self เลยอ่ะจริงๆกูเสีย self อ่ะเสีย self มากผิดหวังในตัวเน็ตเหลือเกิน ปึ๊บโอเค แล้วก็เอานี่วางไปเลยครับ เขาเรียกว่าอะไรนะฟักทอง you know ฟักทอง แล้วก็เอาให้มันโตเลยครับ yeah <laughs> ทำไมเสียงกูโหดจังวะเอาให้มันโตไปเลยฟักทองเนี่ยเราจะมารวยในเซิร์ฟนี้ครับเร็วๆเลย เราจะมา ไอ้เหี้ยมันกระทืบของเดี๋ยวมันกระทืบพังได้เหรอ ชิบหายแล้ว ถ้ามีคนมากระทืบผมกูทำไงเนี่ย เดี๋ยว แต่ก่อนที่คนอื่นจะมากระทืบนะจ๊ะกูว่ากูทืบของตัวเองพังหมดก่อนแน่ แน่นอน เดี๋ยวเอานี่มา ขุดดินเคลียร์พื้นที่ ขุดออกให้หมดนี่อย่าให้มันเหลืออย่าให้มันเหลือ ปึ๊บสอยออกไปสอยออกไปเกะกะเกะกะเดือเลยวะ อยู่ลกลักลุงลังเกะกะ อันนี้ก็จะเป็นตรงนี้สินะ โอเคตรงนี้ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งครับ เดี๋ยวทำประมาณนี้แหละเนาะ ฟาร์มฟักทองแค่นี้ก็น่าจะรวยแล้วมั้ง <laughs> เท่านี้ก็น่าจะเห็นไหมแป๊บเดียวเกิดละเท่านี้ก็น่าจะรวยแล้วมั้ง ไม่น่าจะเล่นยากกับเซิร์ฟนี้หาตังค์ง่ายดีเว้ย หาตังค์ง่ายดีเฮ้ยน่าหนุกน่าหนุกเดี๋ยวว่างๆก็มานั่งเล่นดีกว่า ชื่อผมนะครับ VVFwave kung 2 ตัวแท้จะต้องมีเลข2ตัวแท้จะต้องมีเลข2ตัวปลอมไม่มีเลข เดี๋ยว ทำไมกูกลายเป็นตัวปลอมซะงั้นวะ ตัวแท้นะครับตัวแท้ตัวจริง ก็ฝากถึงน้องๆนะครับว่าที่มาถามว่าพี่เวฟครับผมไลน์พี่ไปแล้วทำไม ผมเห็นพี่เล่นไลน์ด้วย นะครับอยากจะฝากถึงน้องๆนะครับพี่ไม่ได้เล่นไลน์นะครับพี่ไม่เล่นไลน์นะ สิ่งพี่เล่นแค่ Facebook เท่านั้น พี่ไม่เล่นไลน์ไม่เล่นอะไรเลยแต่ว่าพี่เพิ่งไปสมัครไลน์ของตัวเองมาซึ่งเดี๋ยวพี่ให้ ID ไว้ด้านล่างคลิป หรือเปล่าไม่แจกดีกว่าเดี๋ยวแม่งไลน์ไปตึ้งตึ้งตึ้งกูเต็ม เดี๋ยว <laughs> เอางี้กันพี่ไม่เล่นไลน์ดีกว่าเลิกเล่นละไม่เล่นละ <laughs> เหี้ย ไม่เล่นละไลน์ไม่เล่นละเพราะพี่ว่ามันไม่สะดวกเท่าFacebook พี่ชอบ Facebook มากกว่าพี่ส่วนมากพี่จะใช้เป็น Facebook ไม่เล่นไลน์ นะครับถ้ามีคนไลน์ไป หรือว่า Facebook ที่ไม่ใช่ชื่อว่าเว็บคุงบีบีทักไป ขอบัตรทูหน่อยอย่าไปให้นะครับผมจะต้องเป็นตัวจริงขอเท่านั้นถึงจะให้นะส่วนตัวปลอมขอไปอย่าไปให้มันไอพวกนี้มันแบบไอพวกขี้ขอไง มันต้องให้แบบตัวจริงตัวจริงให้ได้แต่ตัวปลอมอย่าไปให้ ตัวจริงแต่ได้ตังค์ <laughs> เยอะ ไอ้เหี้ยตัวจริงก็อยากได้ตังค์นี่ไอ้ว่าใครไม่อยากได้ตังค์วะ กูก็อยากได้อะมึงอยากได้ปะอยากได้กูก็อยากได้ กูวางก่อนปึ๊บ เราก็จะมาใช้ไอ้นี่กันนะครับกันคนมากระโดดทืบ และนี่ก็คือฟาร์มฟักทองของเรา วาง ป๊าบเรียงมายาวๆ แล้วก็วางปึ๊บ เรียงมายาวๆและนี่ก็คือฟาร์มฟักทองเราที่ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ เย้ โอ้โหเดี๋ยวคืออะไรเดี๋ยว เอาทำไมมันมีเพชรขึ้นน่ะ เอาคืออะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมได้เพชร10 เม็ดวะ หรือว่ามันอยู่ที่เราทำฟาร์มหรือเปล่าไม่ใช่ มันใช่เหรอไม่ใช่หรอกมั้งแอดมินให้หรือเปล่าไม่รู้ นี่ครับก็จะเป็นฟาร์มของเรา แล้วก็มาเก็บฟักทองง่ายๆปึ๊บโอ้โหได้ฟักทองจะแมวไม่แค่ทำวะ มันสามารถทำอีกแถบหนึ่งได้เลยนะ เดี๋ยว คือทำไมต้องทำเสียงนี้วะเดี๋ยว โอเค ก็ขุดด้านข้างเลย ขุดออกมาแล้วก็เอาเมล็ดฟักทองมายัดใส่ อ่ะอันนี้ใส่ไปใส่ไม้ตันไว้ด้วย เดี๋ยวมันโตไม่เป็นระเบียบ เอานี่มาครับ เอาขึ้นไปสิโอเคแล้วก็วางไปเลยปึ๊บ ฟับโอ้โหเรียบร้อยนี่แหละคือฟาร์มฟักทองที่แน่วแน่ของเรา โอเคและนี่ก็คือฟาร์มฟักทองครับเสร็จเรียบร้อย จะแมวไงเท่ปะล่ะ รู้ในใจพวกมึงอะคิดว่าโอ้โหพี่เว็บสร้างได้ไงว่าเขาเท่ไม่มีใครสร้างแล้วนะแบบเนี้ยมีแต่คนสร้างดีกว่านี้ เป็นไงเฟี้ยวฟ้าว ทุบโอ้โหปั๊มฟักทองสบายสบายครับ นอนปั๊มฟักทองอะมาเคลียร์พื้นที่บ้านก่อนบ้านกูมัน <laughs> เหมือนมันแคบมาก โอเคเดี๋ยว part นี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะฮะเดี๋ยวใครที่อยากเล่นเซิร์ฟนี้นะครับเดี๋ยวให้ IP ไว้ด้านล่างคลิปเนาะก็อย่าลืมกดติดตามช่องกูด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมเข้ามาเล่นเซิร์ฟนี้กันด้วยนะครับเข้ามาลองเล่นกันก่อนนะครับเป็นเซิร์ฟแนวสร้างบ้านก็ เล่นง่ายนะถือว่าเล่นง่ายเล่นง่ายนะ เออเล่นง่ายแล้วหาตังค์ง่ายด้วยนะครับโอเคเดี๋ยว part นี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าครับ ไปกันเด้อ โอ้โหเชี่ยแม่ง มันจับแมวซิงเกิดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไก่ ไก่เดียว มึงคือกลับหัวยังสั้นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ยี่ไก่กลับหัวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไก่มึงเป็นที่อะไรมากปะเนี่ย